ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีท่านเป็นทางการด้วยนะครับ เอาป้ายไม่เอาป้ายออกครับให้ยกซื้อใหม่ นะ ป้ายราคายังอยู่ครับ แล้วใส่เสร็จแล้วขายต่อเลย พอรับซื้อ ขอใส่ให้ขาดก่อนได้ไหมแต่ป้ายยังไม่เอาออก นะ ซื้อป้ายอย่างเดียวเท่าไหร่ โอ้โหเป็นคนซื้อป้ายเลยนะครับ
ตังหล่นแล้วตังหล่น
ตังหล่นเอาเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวเก็บได้ไม่คืน
นะเดี๋ยวเก็บแล้วไม่คืนโอ้โหตาแดงเลยทีเดียว
อ๋อนี่ได้แล้ว
อ่า มือเย็นครับ อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ